สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้กลับพบกับเกม Armor Attack กันอีกครั้งนะครับ ก็เริ่มมาวันนี้นะครับ ก็รับรางวัลนะครับ รางวัลประจำวันก่อนนะครับ มีรางวัลของปกตินะครับ ก็แล้วก็รางวัลที่เป็นแบบสมัครสมาชิกเขาว่างั้นนะครับ ด้านซ้ายมือสีเหลืองนะครับ ก็น่าจะเหมือนแบบว่าเป็น วี ไอ พี ประมาณนั้นนะครับ ก็ ตอนนี้มี หุ่นนะครับ อ่านว่าอะไรนะ เหมือนจะว่าจะเป็นสามชุดนะครับ สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะครับ ตามแถบด้านล่างนะครับ บาสเตียนหรือเปล่า หรือบาสชั่นนะ ตอนนี้จะมีหุ่นอยู่สองตัวนะครับ ตอนนี้ วันนี้ผมก็จะใช้อยู่ตัวนี้นะครับ สปีดไฟนะครับ กับเยเกอร์นะครับ ก็จะใช้ชุดนี้ไปก่อนนะครับ อีกสองโรงหุ่นนะก็จะมีให้อย่างละตัวนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ Bronze V นะครับ League Division V น่าจะเป็นห้าหรือเปล่าอย่างที่บอกนะครับก็ช่วง เบต้าอยู่นะครับ อัลฟาเบต้านะ ยังไม่ได้ตัวเต็มครับ ยังไม่ได้เปิดตัวเต็มที่ เอ่อ ใครสนใจนะครับ ก็ลองโหลดนะครับ เกม Armor Attack เนี่ยมาเล่นได้นะครับผม ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ภาพกราฟิก ซี จี นะครับ ต่างๆ นี่นะครับ อ่า ตัวนี้ แต่อย่างว่านะ แต่ละตัวมัน มันก็มีความโดดเด่นนะครับ ความเท่เนาะ แต่ละตัว อย่างตัวนี้เดี๋ยวดูการเดินนะครับ เห็นแล้วนึกถึง เอ่อ หนัง Terminator เนาะ ภาคหนึ่ง ที่มันอยู่ในโรงงานเดินยกเยกอย่างเงี้ยนะ คือมันได้อารมณ์อย่างนั้นเลยนะครับ อ่า นี่ ตัวนี้ไม่ได้ ไม่ต้องเดินนะครับ เป็นรางเลื่อนไปเลย ชิวๆนะครับตรงนี้ เดี๋ยวจะมายึด เอ่อ เสา E นะครับ ยึดเสา E ก่อน ปกติเนี่ยเดินไปเสา C ตลอด โอ้ยฝั่งแดงเก็บไปสองเสาแล้วครับมา เพื่อนในทีม ยังไงวะเนี่ย มันไม่ยึดเสากันไปไหนกันหมด เอ้ย missile ติด ติดมุมตึก อันนี้ปืนที่ ติดคู่ตัวเนี่ยมัน ลักษณะเหมือนลูกซองนะครับเนี่ย น่าจะได้ผลระยะใกล้นะครับ มีเสาซีนะครับแหมฝั่งแดงยึดไปแล้ว เอาลูกตี missile ไปกินหนีโหยระเบิดไฟลุก ยึดกลับมาได้นะครับเสานี้ เฮ้ย <laughs> ไอตัว ที่ตัวนู้นเหมือนขี่กระทิงหรือวัว เนี่ยมันจะมีเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับลงหุ่นเดี๋ยวมาให้ดูคลิปหน้านะครับ คือ อีกอีกหน่วยงานหนึ่งที่มันมีหุ่นออกมาเนี่ยก็เหมือนกับว่า ครึ่งสัตว์ครึ่งหุ่นเหมือนกับว่า ไม่ใช่หุ่นทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนตัวนี้นะครับ อันนี้หุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม แต่โน่นน่ะมันเหมือนกับ เหมือนเอาสัตว์มาดัดแปลงแล้วก็ติดปืนนะ เออไอเดียมันก็แปลกดีเนาะพูดถึงว่า เล่นเกมแนวนี้มาหลายเกมนะครับ อันนี้เจ๋งดี เดินแบบแน่เท่ นี่บอสครับตรงนี้เรามาเจอบอสดีกว่า จัดการบอสหน่อยวะ แต่ว่าฝั่งแดงก็ต้องระวังนะครับ เพื่อนๆในทีมเนี่ยมันจะ จั่วบอสเปล่าวะเนี่ย อุ้ยดูดูแสงโอ้ย ปืนเลเซอร์โคตรแรงอ่ะมันจะทำลายตึกเหรอวะ เออควันควันขึ้น มองไม่เห็น มาในระยะประชิดเลยครับโอ้เรียบร้อยเลยโดนอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่าศัตรูยิงหรือว่าบอสตัวใหญ่ยิงใส่นะครับ ในเวลา เจเกอร์ครับตัวที่สอง คนที่มีล้อครับนี่ ดีไซน์สุดคลาสสิก ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่ามัน สุ่มหรือยังไงนะครับนะมันมีด่านเดียวเนาะเล่นก็ยังด่านเดิมตลอด เฮ้ย มีแหลกไว้ภาพแหลกกระตุกหน่อยๆโอ้ย กำลังลุม กำลังลุมบอสตัวใหญ่เว้ยเฮ้ยคือใส่มาแล้วโอ้โห โอ้ย ยังไงยังไง เลือดยุบวาบ โอ้โห ฝั่งแดงก็มาภาพกระตุก นี่นะครับถ้ามีสีแดงนี่เราต้องออกมาจากวงจุด วงสีแดงครับ อันนี้ผมปรับกราฟิกต่ำสุดนะครับเพราะว่า ช่วงนี้โทรศัพท์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ้าว ชัยชนะไปครับ โอเค วันนี้ ครับก็ เดี๋ยวจะมีอีกสองโรงหุ่นนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มันๆนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ